สวัสดีค่ะ EP 2 สอนวิธีการสมัครฟินโกนะคะ ให้เรากดลิงก์ที่เพื่อนส่งมาให้นะคะ หรือว่าลงโฆษณาใน Facebook นะคะ ให้กดลิงก์ของเพื่อนเลยนะคะ ที่เขาแนะนำมานะคะ กดไปเลยค่ะ กดตรงนี้ก็ได้นะคะ กดเลย เมื่อเรากดแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน้าแบบนี้ จะเห็นว่าเป็นรูปและชื่อผู้เชิญเรานะคะ ให้เราเปลี่ยนภาษาค่ะ เห็นลูกกลมๆลูกโลกนี้นะคะ คือการเปลี่ยนภาษานะคะ ให้จำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ ต่อไป ถ้าเราเลื่อนจากหน้าแรกเมื่อสักครู่ที่เป็นตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงล่างนิดนึงนะคะ ถ้าเลื่อนลงล่างแล้วจะเห็นเข้าร่วมตอนนี้นะคะ กดเลยค่ะ เข้าร่วมตอนนี้ ตรงนี้จะมี2ส่วนที่เราควรจะทราบนะคะ ส่วนที่1ก็คือข้ามนะคะ และส่วนที่2ก็คือการผูกเบอร์โทรศัพท์นะคะ โดยการใช้เบอร์โทรศัพท์สมัครนะคะ ตรงนี้จะสำคัญนะคะ เดี๋ยวจะสอนทั้ง2อย่างเลยค่ะเลยนะคะ จะสอนการใช้โทรศัพท์ก่อนนะคะ สมัครทางโทรศัพท์นะคะ ให้เรากดเปลี่ยนธงชาตินะคะเป็นธงชาติไทยนะคะ ถ้าเราอยู่เมืองไทยใช้เบอร์ไทยนะคะ ก็กดธงชาตินั้นนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์นะคะ สังเกตนะคะว่าเบอร์โทรคุณจะใส่ศูนย์ข้างหน้าก็ได้ หรือไม่ใส่ศูนย์ก็ได้นะคะ แต่ทุกครั้ง แต่คุณต้องจำนะคะว่าถ้าคุณไม่ใส่ศูนย์ คุณก็จะไม่ใส่ทุกครั้งนะคะ ที่มีการเข้าสู่ระบบนะคะ ไม่งั้นก็คือไม่สามารถเข้าได้นะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันแนะนำนะคะ ให้ใส่ศูนย์ไปเลยนะคะ ง่ายดีนะคะ จะได้ไม่ต้องจำมาก แล้วหลังจากนั้นให้คุณกดส่งนะคะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ บางคนจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือบางคนจะเป็นภาษาไทยก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณไม่ต้องไปอ่านก็ได้นะคะ ให้ดูแค่ว่าเป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็คือกดไปเลยค่ะ ก็คือการส่งนะคะ แล้วให้เรากดปุ่ม Home ตรงนี้นะคะ กดปุ่ม Home เพื่อรับรหัสโค้ดนะคะ รหัสโค้ด OTP นะคะ เมื่อเราได้รหัสโค้ด OTP แล้วให้เรากลับมาสู่หน้าตรงที่เราเข้าเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าคุณเข้าสมัครทาง Facebook คุณก็เข้าไปทาง Facebook ถ้า LINE คุณก็ต้องกลับมาทาง LINE นะคะ แต่ตรงนี้ดิฉันเข้ามาในรูปเพราะว่า เป็นการก๊อปรูปสอนนะคะโอเคนะคะ แล้วก็คุณก็มาใส่ในช่องยืนยันเลยค่ะ แถวที่นี่นะคะ ข้อ3นี้นะคะ รหัสโค้ด OTP ที่ได้รับทางมือถือทางข้อความมือถือให้ใส่ในช่องรหัสยืนยันนะคะ แล้วคุณไม่ต้องจำนะคะ ไม่ต้องจำเลขนี้ใส่ครั้งเดียวจบลืมไปได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้แหละที่ควรจะจำก็คือรหัสผ่านนะคะ คุณใส่รหัสผ่านใหม่ที่คุณตั้งไว้เลยค่ะ รหัสผ่านที่คุณตั้งไว้เลย 1 2 3 4 5 6 6 หลักอย่างน้อยนะคะ 6 หลักขั้นต่ำนะคะ คุณจะใส่เบอร์โทรก็ได้หรือวันเดือนปีเกิดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดของใครที่มีอีกบรรทัดหนึ่งถัดจากตรงนี้นะคะ ถัดจากตรงนี้อีกหนึ่งบรรทัด นั่นก็คือเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น2บรรทัดท้ายนี่นะคะ คุณจะต้องใส่รหัสเหมือนกันนะคะ แล้วถึงมากดยืนยันในแถบสีแดงแบบนี้นะคะ หรือใครที่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า confirm นะคะ ให้จำสัญลักษณ์สีแถบสีแดงนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการสมัครสมาชิกนะคะ เมื่อคุณกดยืนยันตรงนี้แล้ว มันจะเข้าสู่หน้ารายการสินค้าของคุณนะคะ ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะสอนต่อไปนะคะ เมื่อคุณอยู่ในหน้ารายการสินค้าแล้วคุณจะต้องทำอะไรต่อนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นการใช้เบอร์โทรศัพท์ในการสมัครแล้ว จะสอนวิธีการกดข้ามนะคะ ตรงนี้จะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ จะใช้แบบนี้ได้นะคะ ให้กดข้ามตรงนี้เลยค่ะ เมื่อคุณกดข้ามแล้วมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือให้คุณกดตรงแถบสีแดงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนประเทศนะคะ คุณอยู่ประเทศไหน สิงคโปร์ อินโด หรือว่าที่ไหนคุณก็กดไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้หน้าหลักนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น Open Fingo App นะคะ กดเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนภาษานะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดแอปค่ะ ถ้าคุณกรณีที่คุณดาวน์โหลดแล้วก็ดีนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ดาวน์โหลดก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ทำตามระบบที่เขาถามมานะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาอาจจะบอกว่าให้คุณดาวน์โหลดนะคะ คุณก็กดดาวน์โหลด คือไม่ต้อง สนใจว่าเขาถามอะไรกดไปเลยค่ะ กดตรงนี้จะเป็นอัปเดตก็คืออัปเดตถ้าเกิดว่าคุณมีการติดตั้ง แอปฟินโกเรียบร้อยแล้ว และมีการเปิดใช้ไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เปิดไปดูสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็กดตรงนี้เลยนะคะ กดไปเลยไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ไปด้วยนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นหน้ารายการสินค้า ตรงนี้ก็คือเข้าสู่หน้าฟินโกแล้วนะคะ จะมีรายการสินค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ หน้ารายการสินค้าคือหน้าแรกนะคะ จะมีสินค้าใหม่สินค้ารายได้ดีนะคะ คงเห็นเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี้ให้เราลองทำดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็น Costco Costco จะเป็นสินค้าขายส่งนะคะ จากโรงงานนะคะ ราคาจะถูกเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้านะคะ เพราะว่าต้นทุนจะถูกกว่านะคะ เพราะว่าสินค้ามาจากโรงงานเลย แล้วก็ส่งภายในจะได้รับสินค้าภายใน 30 วัน ประมาณ 30 วันนะคะ ประมาณนั้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องดูกันไปนะคะ แล้วก็ จะมีสินค้าหลายอย่างมากมายนะคะ ทั้งนาฬิกาเสื้อผ้ากางเกงยีนขาสั้นอะไรเงี้ย รองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยนะคะ สร้อยคออะไรเงี้ย ลองเข้าไปดูกันนะคะ เข้าไปดูให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หน้าแรกมาแล้วให้ดูเรียงมาเลย prefer เนี่ย ตรงช่องนี้เราสามารถดูสินค้าที่สามารถดูสินค้าที่เราจะอัปเกรดได้นะคะ เดี๋ยวค่อยสอนใน EP ต่อไปนะคะ แล้วก็บัญชีฉันนะคะ ทีนี้เราต้องการจะมาตั้งค่าในบัญชีฉันนะคะ ให้กดตรงนี้เลย บัญชีฉัน แล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นภาษามาเลเซียนะคะ ไม่ต้องสนใจ แต่เราจะต้องไปทำการเปลี่ยนภาษาและเปลี่ยนสถานประเทศที่ใช้งานนะคะ 2 อย่างที่ควรจะรีบเปลี่ยนก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าตรงนี้มันเป็นสินค้าโฆษณา ซึ่งเราจะไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ มันจะบล็อกหน้าบัญชีของเรานะคะ ให้คุณหากากบาทกดนะคะ ก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ให้คุณหากันเองนะคะ พอเรากดกากบาทออกแล้ว มันก็จะเป็นหน้าปกติของเราที่สามารถทำรายการต่างๆได้นะคะ เมื่อพอเรากดกากบาทออกมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ เป็นหน้าถ้าเลื่อนขึ้น ถ้าเลื่อนลงเราก็จะเห็นในส่วนตรงนี้นะคะ ทีนี้พอให้เรามาดูบริการและเครื่องดื่มนะคะ เอ้ย เครื่องมือ <laughs> บริการและเครื่องมือนะคะ ให้เปลี่ยนตรงภาษานะคะ ให้เป็นภาษาไทย เมื่อกดเป็นภาษาไทยแล้ว มันจะกลับไปสู่หน้ารายการสินค้านะคะ จะกลับมาสู่หน้าแรกแบบนี้นะคะ เราก็ต้องกดมาบัญชีฉันเหมือนเดิมนะคะ ก็กลายมาเป็นหน้านี้นะคะ แล้วให้กดเปลี่ยนตรงนี้ลูกโลกนี้นะคะ เพื่อจะเปลี่ยนประเทศที่ทำงานนะคะ ที่ตั้งนะคะ ประเทศที่ตั้งนะคะ ก็ให้เป็นประเทศไทยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนเป็นประเทศไทย มันราคาสินค้าต่างๆ จะกลายเป็น RM นะคะ เป็นค่าเงินของมาเลเซียนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้นะคะ สำคัญนะคะ เปลี่ยนเป็นประเทศไทย แล้วก็กดด้วยว่าให้เป็นภาษาไทยนะคะ ก็ สอนต่อเลยนะคะ การอัพ เวอร์ชันนะคะอัปเดตเวอร์ชันให้คุณกดตรงนี้นะคะเพื่อการ อัพเวอร์ชันใหม่นะคะเมื่อแล้วหลังจากนั้น ให้มาดูหน้าบัญชีของคุณนะคะบัญชีฉันเนี่ยนะคะเพื่อจะดูชื่อผู้เชิญนะคะถ้าเราสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยคุณสามารถให้สมาชิกที่สมัครใหม่เนี่ยดูตรงนี้กดตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ยตรงรูปคนแบบนี้เป็นชื่อของผู้เชิญนะคะเพื่อเราจะให้เขาดูว่าชื่อผู้เชิญถูกต้องไหมนะคะก็จะเป็นแบบนี้ชื่อผู้เชิญเดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้จะเข้าสู่แอปจริงเลยนะคะชื่อผู้เชิญนะคะ นี่เราจะเข้ามานี่นะคะชื่อผู้เชิญนี่ คุณจะเห็นว่าชื่อผู้เชิญเป็นแบบนี้นะคะ ให้เขาดูว่าให้เขาแคปหน้าจอส่งมาให้เราก็ได้นะคะทีนี้ แปลว่าถูกต้องเขาอยู่ under team ของเรานะคะแล้วตรงนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ downline ของคุณสามารถติดต่อกับคุณได้นะคะติดต่อ upline โดยใช้เบอร์โทรนี้ใช้เบอร์โทรและ ติดต่อทาง WhatsApp นี้ได้นะคะ แล้วก็ Line นะคะถ้าคุณจะ copy Line ID ของเขานะคะคุณก็กดตรงนี้เลยสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะเป็นรูป copy แบบนี้นะคะแล้วก็กดปุ่ม Home ออกนะคะ แล้วก็ไปที่ Line แล้วก็ไปที่ Friend นะคะ ไม่ไปที่ ตรงมอตรงนี้นะคะแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนแล้วก็กดตรง Search นะคะแล้วก็ตรง ID นะคะแล้วก็กดวางเลยค่ะเห็นไหม Paste หรือว่าบางคนก็เป็นภาษาไทยว่าวางกดตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็นการวางแล้วกดตรง Search อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะเพิ่มเขาแล้วกดแชทได้เลยค่ะ หรือกด add นะคะอันนี้ดิฉัน add เข้าไปแล้วนะคะก็จะไม่มีคำว่า add ก็เรียบร้อยนะคะนี่คือการ ดูรายชื่อของผู้เชิญนะคะดูชื่อผู้เชิญเรานะคนที่เชิญเรานะคะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะลองทำกันดูนะคะขอบคุณค่ะ